อัจฉริยะจ่อฟ้องอัยการ เอื้อประโยชน์ผู้ต้องหายันแตงโมไม่ได้ตกท้ายเรือ อัจฉริยะรองบก.ปปป.เอาผิดคณะพนักงานอัยการคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดา หลังศาลอาญาพิพากษายกฟ้องคดีที่พนักงานสอบสวนฟ้องอัจฉริยะหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา เผยการสืบพยานคดีนี้ ยืนยันได้ว่าแตงโมไม่ได้ตกท้ายเรือ และบาดแผลไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ วันนี้ เวลา 10.00 น.นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เดินทางมาที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง เพื่อเข้าพบพนักงานสอบสวนบก.ปปป.ร้องทุกข์กล่าวโทษอัยการศาลจังหวัดนนทบุรีกับพวก และอัยการภาค 1กับพวก ที่ทำคดีการเสียชีวิตของแตงโม ในความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ตามมาตรา 105 และ 200 นายอัจฉริยะกล่าวว่าสืบเนื่องจากผลคำพิพากษาศาลอาญาในคดีที่ 21 พนักงานสอบสวนคดีการเสียชีวิตของแตงโม ยื่นฟ้องตนเองกับพวกรวม 3 คน ฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา ซึ่งศาลได้พิจารณายกฟ้องและให้การสืบพยานคดีนี้ ก็สามารถพิสูจน์ได้ว่าแตงโมไม่ได้ตกท้ายเรือ และบาดแผลที่ขาก็ไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ และยังมีการแก้ไข GPS สร้างพยานหลักฐานเท็จ เช่น เส้นผม วัตถุพยานอื่นๆดังนั้นจากการที่ตนรวบรวมพยานหลักฐานมาตลอด 3 ปี ก็ได้ข้อยุติจากคำพิพากษาของศาลแล้วว่า คณะพนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรี และคณะพนักงานอัยการภาค 1ไม่ได้ชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานว่า พยานหลักฐานของผู้ต้องหากับผู้กล่าวหา หลักฐานใดมีน้ำหนักน่าเชื่อถือรับฟังได้มากกว่า มีการรับฟังข้อเท็จจริงที่ผิดคลาดเคลื่อน ไม่พิสูจน์ความจริงให้เป็นที่ยุติ ทำคำฟ้องยื่นต่อศาลชี้ขาดคดีโดยไม่ยึดตามพยานหลักฐานที่เกิดขึ้นจริงโดยใช้ดุลพินิจไม่ชอบด้วยกฎหมาย เอื้อประโยชน์ให้กับผู้ต้องหาบนเรือ ซึ่งเป็นความผิดฐานปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 105 และมาตรา 164 และมาตรา 200 ตนจึงมาร้องทุกข์กล่าวโทษกับพนักงานสอบสวนบก.ปปป.ให้ดำเนินคดีกับพนักงานอัยการที่ทำคดีแตงโมทั้งหมด ทั้งอธิการบดีและพนักงานอัยการทุกคนที่อยู่ในสำนวนตั้งแต่ปี 2565 จนถึงปัจจุบัน ซึ่งตนก็ไม่ทราบว่ามีทั้งหมดกี่คน รู้เพียงว่ามีนางเอกอยู่1คน เป็นอัยการที่อยู่บนฟ้า ซึ่งชัดเจนว่าเป็นบุคคลที่ถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย โดยหลักฐานที่ตนนำมาแจ้งความในวันนี้ เป็นคำฟ้องของคณะพนักงานสอบสวน และคณะพนักงานอัยการที่ฟ้องผู้ต้องหาบนเรือ โดยมีเจตนาที่จะทำให้คดีประมาทเพียงอย่างเดียว และยังระบุว่าบาดแผลที่ขาของแตงโมเกิดจากใบพัดเรือ ซึ่งเป็นความเท็จ และตนได้แนบคำพิพากษาคดีที่คณะพนักงานสอบสวนฟ้องตน ซึ่งมีการยืนยันความจริงมาหมดแล้ว อีกทั้งยังอ้างถึงพยานรวม7ปาก ที่ตนได้ไปยื่นให้สำนักงานปปช.
ดำเนินการสืบสวนสอบสวนพนักงานอัยการเรื่องนี้ด้วยนายอัจฉริยะยังยืนยันว่าผลจากการพิสูจน์ทั้งหมดยังคงเชื่อว่ามีบุคคลทำให้แตงโมเสียชีวิตและจับโยนน้ำไม่ใช่ตกท้ายเรือส่วนบาดแผลที่เกิดจากของมีคมด้วยการกรีดตามยาวไม่ใช่ใบพัดเรือ 1,000,000% และคดีนี้ตำรวจยังมีการสร้างพยานหลักฐานโดยเอาเส้นผมของแตงโมไปไว้ที่ท้ายเรือเพื่อช่วยให้สอดคล้องกับคำให้การของแซนวิชชาสารพัฒน์ที่บอกว่าแตงโมตกจากท้ายเรือ นอกจากนี้ตนยังได้ไปร้องต่ออัยการสูงสุดให้ดำเนินการทางวินัยกับคณะพนักงานอัยการแล้วด้วยเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นอกจากนี้ยังทราบมาว่ามีผู้พิพากษาในคดีนี้ถูกหนึ่งในพยานร้องต่อประธานกต.ว่าประพฤติตนไม่เหมาะสมในศาลจังหวัดนนทบุรีโดยมีการดูหมิ่นเหยียดหยามพยานคนดังกล่าวว่าอาชญาวิทยาเกี่ยวข้องอะไรกับคดีนี้ซึ่งเป็นการด้อยค่า อย่างไรก็ตามตนเชื่อว่าในคดีนี้ผู้ต้องหาที่เหลือบนเรือจะถูกยกฟ้องทั้งหมดจากคำฟ้องของอัยการที่ไม่ได้มีการสืบว่าแตงโมเสียชีวิตอย่างไร นายอัจฉริยะยังฝากถึงทนายเดชากิติวิทยานันท์ด้วยว่าหากไม่รู้จริงก็อย่าพูดเยอะทนายเดชาเป็นทนายความของโจทก์ร่วมคือคุณแม่แตงโมแต่เหตุใดจึงยกเลิกพยานสำคัญที่เป็นแพทย์ที่บอกว่าบาดแผลที่ขาเกิดจากอะไรและยังฝากถึงสรยุทธสุทัศนจินดาด้วยว่าที่เคยรับปากไว้ว่าหากคำพิพากษาออกมาแล้วจะอ่านให้ทุกคนฟังก็ขอให้ทำด้วย ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะอย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะขอบคุณค่ะ